สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการเม้าท์กะตัวแม่นะคะ แล้วในเทปนี้จำกันได้ไหมคะ ใครจำกันได้ไหมคะ นางเคยมาเยี่ยมเยียนรายการของเราแล้ว ครั้งหนึ่งนะครั้งนี้ครั้งที่สองนะคะ โอ้ <laughs> นะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับออโต้เจมส์ค่ะ ซึ่งครั้งที่แล้วนางไม่ได้มาในมาดนี้ แต่ด้วยความที่ในคลิปนี้นะคะ จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคะ
<laughs> ลืม
โอจิกกล้องแตกค่ะ
รู้สึกว่าแบบว่าไม่ใช่ตัวเองก็เลยแบบว่าไม่ได้พูดอะไรมากมาย
ค่ะในคลิปนี้นะคะมาดามเม้าท์เชิญน้องเจมส์มา
ค่ะ
เพราะว่าน้องเจมส์เนี่ยมีทักษะเขาเรียกว่ามี talent เกี่ยวกับเรื่องการแต่งหน้า transformation ก็คือแต่งหน้าให้เปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะ
อือหือ
งานเบ้าชัด งานผมมา accessory แน่นงานหน้าปังแน่นอยู่หน้าเวทียังมองเห็น 500 เมตรอะไรเงี้ย
รู้สึกว่าเป็นตัวเองเลยอ่ะแบบไม่ชินเลยจริงๆปกติเป็นคนไม่แต่งหน้าอย่างนี้เลย
ซึ่งในเทปนี้นะคะเรา ตอนนี้เดือน 6 แล้วใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
กรกฎาคม
ใช่
เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 โฟนเอาต้น7แล้ว
ยางเข้าเดือนหก อ้าว
อีกไม่กี่เดือนค่ะนางจิกใส่ อีกไม่กี่เดือนนะคะ บริษัททั้งหลายก็จะมีงาน outing
Oh my god
party
อ๋อละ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 
bonus
โอ้
ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่สาวๆทุกคนรอคอยนะคะเธอ
อ่าฮะ
เพราะว่าสาวออฟฟิศซึ่งฉันก็เป็นอยู่ ส่วนใหญ่เราก็จะแต่งหน้าแบบ plain ๆแต่พอสิ้นปีปาร์ตี้มันต้องเต็มนะคะ
เฮ้ยแบบว่าคอนเซปต์แต่ละบริษัทนี้แบบ
ใช่ไหม
หืม
ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะแบบเฮ้ยต้องไปเช่าชุด
อือหือ
เช่าวิกจ้างช่างหน้าช่างผมอีกใช่ปะ
เช่าชุดเช่าวิกเช่าผู้อะไรเยอะแยะเยอะสิ่ง
เช่าผู้ด้วยเช่าผู้ด้วย
เช่าผู้ด้วย
ซึ่งแบบว่า รางวัลเงินรางวัลของบริษัทอาจจะแค่ 2,000 อะไรเงี้ยแต่ทุกอย่างคือเป็นหมื่นแล้วปะ
เป็นหมื่นลงทุน15,000ค่ะรางวัลได้มา2,000
ใช่เสีย
คุ้มคุ้ม
คุ้มมากเลยอะแต่งานแบบงานไม่เสียหน้าอะไร
นะฮะ จริง
งานเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอมไงเธอฉะนั้นเทปนี้เจมส์ก็เลยจะมาสอนเทคนิคเกี่ยวกับการแต่งหน้า
ถูกต้อง
transformation Oh my god โอ้ยตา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 ย
ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วตอนนี้
มันก็ ซึ่งจะมีเทคนิคยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกับ Auto James Makeup ค่ะ อะไรคะ ค่ะมาแล้วเราก็จะมา
อืม
เริ่มค่ะ
ลง primer
ลง primer นะคะ
อ่า ลง primer เลยค่ะยังไงมันก็ต้องลง
จริงๆแต่งหน้าแบบว่าแต่งหน้าเป็นอ้ำพัชราภาเคยมาแล้วก็เลยแบบรู้สึกชิวๆนิดนึงอะนะ
มันโหนกมาก นางดูมันโหนกมากเลย
ความสวยให้5มั่นหน้าให้10อะค่ะ
150ไปเลยไหมอย่างนี้ อ่ะเราลง primer
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เสร็จแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
เออไม่ยังค่ะยังค่ะยังอย่าเพิ่งไปค่ะ
ยัง อ่ะเราลง primer เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเราก็ลงรองพื้นวันนี้เราอยากเป็นสาวผิวสีเป็นอยู่แล้วเรื่องเจมจริงเจมเป็นคนที่มีคนผิวขาวออร่าเป็นพริตตี้มากดังนั้นเนี่ยเจมต้องแบบ
ค่ะ
ใช้เป็นรองพื้นเนื้อครีมจะ work กว่า
จะ work กว่าใช่ป่ะ
ใช่แต่จริงๆการใช้ครีมมันจะดีนะเพราะมันจะปกปิดดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะทำแบบ ได้แบบสะใจอ่ะ
สะใจอ่ะ
สะใจอ่ะ
madammouth ใช้กิฟฟารีน
อือหือ กิฟฟรีน
2 อัน
ใช่ดู
ผ่านศึกมาเยอะมากเลย
เปลี่ยนสีผิวนิดนึง
เห็นไหมเทคนิคการลงรองพื้นถ้าเกิดเป็นน้ำปกติแล้วก็ลงปกติตามรูขุมขน
สิ้นปีนี้ ฉันต้องได้รางวัล
จะให้สวยที่สุดในบริษัท หัวหน้าค่ะ
เงินรางวัลเท่าไหร่ลงทุนไปเท่าไหร่ให้รางวัลเท่าไหร่
เงินรางวัล2,000
ลงทุนทั้งหน้าผมชุดแล้วทั้งหมดเท่าไหร่
ชุดก็ค่าเช่า1,500แล้วป่ะคะ
คือรวมทั้งหมดแล้วฉันจ้างช่างแต่งหน้ามาพร้อมชุดพร้อมหน้าผมประมาณ 15,000 รางวัลเท่าไหร่ 3,000 กำไรกำไร เงินรางวัลน้อยไปเท่าไหร่นะแต่ขอให้แบบเฮ้ย
เสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ยอม
ถูกต้อง เรียบร้อย
เราได้งานผิวมาแล้วค่ะ
ได้งานผิวมาแล้วอ่ะขั้นตอนต่อมา
ค่ะ
เรามาลงไฮไลท์เรามาใช้รองพื้นเนื้อครีมหรือคอนซีลเลอร์ที่เป็นสีที่สว่างสีที่สว่างกว่าเนี่ยพื้นของเราตอนนี้
คุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจอะไร
ไม่ต้องสนใจแม่บ้านข้างหลังนะคะ
แม่บ้านนะคะอันนี้เราจ้างมาพิเศษจริงสำหรับวันนี้
แม่บ้าน ค่ะเออ
เพราะว่าคนเก่า เดินตกท่อหน้าบ้าน
กลิ่นหอมโหยหวน กลิ่นหอม โหยหวน
ต่อค่ะ
ในส่วนของขั้นตอนอันนี้เราไฮ
ไฮไลท์
ไลท์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเข้าสู่ของการ shading แล้วจะได้ดูมีมิติยิ่งขึ้นแล้วก็การ shading คือมันจะทำให้ทุกอย่างดูแบบดูลึกใช้ในส่วนของ
เจาะเหรอคะ
เจาะ <laughs> เพราะตอนนี้เบ้าของเรายังไม่เป็นแบบเบ้าฝรั่งสักเท่าไหร่นะเรายังดูเป็นภูทรกันอยู่นะตอนนี้ เราใช้ในส่วนของคอนซีลเลอร์
อยาก
หรือรองพื้นเช่นเดียวกันที่เป็นเนื้อครีมหรือเนื้อที่เรามีก็ได้จะได้ไม่ต้องดูวุ่นวายว่าฉันต้องไปซื้อมาอีกแล้วหรอดูลงทุนจุงเบย
หรือไปเอาของคนอื่นที่แบบว่าสีเข้มๆกว่าเราได้ไหม
ใช่ได้อย่างเงี้ยเข้มกว่าพื้นผิวเดิม เลอค่ะเลอมาก
ต้องเดินมาแล้วนะกูตบนะ
ขั้นตอนต่อไป
ตายละคุณครูบอกว่าผ่านแล้วค่ะ
ก็ให้ผ่านเถอะค่ะ ขั้นตอนต่อมา เราลงแป้งฝุ่นเพื่อให้ รองพื้นไฮไลท์ทุกอย่างของเราดูเซ็ตตัวลง ขั้นตอนต่อมาเรามาแต่งหน้าแต่งตากันเลยดีกว่า ไว้เจมจะใช้สีเป็น Aqua Cream ของ Makeup Forever ตัวนี้เป็นสีเบอร์ 12
เอาเกินขึ้นมาบนหัวตาเลยใช่ปะ ให้หัวตาดูวิ้งวิ้ง
บริเวณแบบตรงเนี้ย เนี่ยเบ้าที่เรา ขัดเอาไว้ ขั้นตอนต่อมาเรามา
liner ต่อ
เขียนขอบตรงขอบตาขอบตู้กันดีกว่ามันจะมีหลายลุคหลายแบบถ้าเกิดเป็นแบบที่เราต้องการที่ทำให้ตาเราดูโตขึ้นเราอาจจะใช้ในส่วนของสีที่สว่างลงใต้ตาอย่างนี้
อือฮึ
ข้างหลังนี้เป็นความสุขของกะทิมากเลยนะคะ
หน้าดูเปลี่ยนไปยังเป็นฝรั่งยัง
แกคิ้วเหอะ
อ๋อ
คิ้วเหอะ
จะเอาคิ้วแล้วใช่ไหมขนตาค่อยติดเนาะเรามาเขียนคิ้วกันดีกว่าเพราะว่าเราสงสารชะนีมากก็คิ้วเราก็เอาสีที่เราถนัดเราก็ไม่ต้องอะไรมากมาย
เข้าสู่ขั้นตอนของการทาปากแล้วนะ
เออ
พี่ครับ
พี่ครับเตะบอลด้วยได้ปะ
Can do whatever I want.
และตอนนี้ค่ะ เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะ ออโต้เจมส์อีคนตะกี้ก็หายไปแล้ว
เหลือแต่ อีเนี้ย
ซึ่งนางไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่นางเริ่มมีตาค่ะ เริ่มบล็อกตาเสร็จ นางก็ไม่พูดอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแบบว่าตอนนี้องค์มาประทับนางครึ่งตัวแล้ว ก็คงต้องรออีกครึ่งหนึ่งก็ใส่วิกแต่งองค์ทรงเครื่อง อัพนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอเวลาเราสองคนไปแบบทำสวยอีกสักนิดนึง แล้วกลับมาเจอกันกับลุคของเราค่ะ ไขข้อเสียแล้วค่ะ
ของเสียโอ้ยงงไปหมด
โอ้ตายละ
โผล่มาจากไหนเมื่อกี้แล้วโผล่มาจากไหน นะคะ
เป็นยังไงล่ะ กับลุค transformation ของเรา แต่งจากมองโกลอยเป็นคอแคซอยเห็นป่ะ ขัดเบ้ากันสุดฤทธิ์ รู้สึกเทปนี้แขกรับเชิญจะเกินหน้าเกินตาฉันเยอะเลยนะคะ
ไม่มีบทพูดค่ะ
นางเริ่มไม่พูดตั้งแต่นางเริ่มมีเบ้าตาแล้วค่ะ
รู้สึกองค์เริ่มมา
องค์เริ่มมาเลย
องค์เริ่มมาแต่ลองพื้นแล้วตอนนี้จริงๆพูดเลย
ฉะนั้นจุดหลักๆนะคะ ของการแต่งหน้าอันนี้ค่ะเจมส์
ฮะ ฮะ
หลักๆแล้วคือเราต้องแต่งอะไรบ้างคะที่ทำให้ดูเปลี่ยนไป
จริงๆหลักๆแล้วกับการแต่งหน้าลุคของกับแบบการ transformation อย่างนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนจากอีกคนเป็นอีกคนจากอีกคนมาเป็นอีกคน
transform อีกคนหนึ่ง จากเอเชียเป็นฝรั่ง
จากคนเป็นอะไร
อะไร
ก็ว่ากันไป
เอาอะไรนะคะ
ใช่จริงๆด้วยลุคที่แบบว่าบางทีเราอาจจะมีลุคแบบว่าเฮ้ยดูเป็นเอเชียจ๋าซุงเบอร์อย่าเราไม่อยากจะเป็นแบบว่าแบบ แบบนี้แล้วว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ดูเป็นแบบว่าเฮ้ยดูเป็นฝั่งบ้างเป็นฝั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบอยาก
เราอยากแบบ ฝรั่ง ฝรั่ง
<laughs> จริงๆหลักๆของมันก็คือเป็นการทำให้กรอบหน้าหรือทุกอย่างของเราโครงหน้าของเราอะดูเปลี่ยนไปและดูชัดขึ้นอย่างถ้าเรานึกภาพของความเป็นฝรั่งฝรั่งเขามีอะไรพี่ชัดเจน
โครง เบ้าตามาเลยค่ะ
เบ้าตามมาแล้วของเขา จมูก
จมูกต้องพุ่ง
ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้านหลังด้วย
โหนกแก้ม
โหนกแก้มชีกโบนนะรูปหน้าโครงหน้าทุกอย่างเขาจะดูชัดมากยิ่งขึ้นแล้วฝรั่งเขาจะเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าแบบ
รูปหน้าใช่ไหม คม
คมชัด
ฉะนั้นหลักๆเลยคือในเทปนี้ที่เจมส์สอนนะของมาดามเมานะก็คือการเปลี่ยนคิ้วค่ะ แต่งตาให้ดูเบ้าชัด แล้วก็ highlight shading ซึ่งหนัก
Highlight shading ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
หนักมากอ่ะ
ต้องหนักจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นงานกลางคืนด้วยนะใช่ไหมสิ่งที่เราจะต้องไปงานบริษัทก็จะเป็นงานกลางคืนสองการเปลี่ยนโครงหน้า
ไม่เคยหนักขนาดนี้เลยอ่ะ ใช่ ใช่
ก็ต้องขึ้นอยู่กับ highlight shading เช่นเดียวกัน
ซึ่งตอนแรกถ้าเกิดว่าแต่งเองนะมาดามเมาไม่ค่อยจะกล้าที่จะลง highlight shading หนัก เพราะว่ากลัวมันจะโป๊ะไง แต่เจมบอกไม่ค่ะ เดี๋ยวลงแป้งเดี๋ยวมันก็ชัดมันก็จะจางไปอีกใช่ปะ
ถูกต้อง
งานใช้ highlight shading ออกมา พอมาปุ๊บ เฮ้ยมันดีอ่ะ ฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราขอกราบขอบพระคุณ Auto James Makeup ได้ละ <laughs> นะคะ ซึ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีลูกสาวเรียกร้อง
พี่เจมส์พี่เจมส์พี่เจมส์
เฮ้ย
หญิงค่ะหญิง
น้องเจมส์ก็จะให้คิวกับเรามาอีกครั้งนะคะ
ยินดีแน่นอน
แล้วถ้าเกิดว่าอยากติดต่องานน้องเจมส์อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยน้องเจมส์แต่งหน้าเจ้าสาวเท่าไหร่คะรับปริญญายังไง ติดต่อได้ที่ไหนคะ
ติดต่อสอบถามจองคิว หรือดูผลงานได้ที่ IG Auto Jame Line Auto Jame Facebook Auto Jame ไม่หยิ่งนะจริงๆเป็นคนน่ารัก
ยืมตังค์ได้ปะ
ยืมตังค์ไม่ได้ แต่ถ้าจะโอนตังค์มาให้ใช้ฟรีได้
คลิปนี้นะคะ สนุกสนานสำราญใจมาก และเป็นคลิปที่ถ่ายนานมาก
นานมากนะคะ จริงๆ ตอนนี้ที่เรากำลังจะปิดรายการตรงนี้คือประมาณตี 2
ตั้งแต่เที่ยง
ตั้งแต่เที่ยงของเมื่อวานนะคะตอนนี้ตี 2แล้วง่วงมากจริงๆต้องบอกเลยว่าตอนนี้ที่เรานั่งพูดสองคนทีมงานหลับหมดแล้ว
แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากจะให้แบบว่าเม้าท์กับตัวแม่เนี่ยทำในรูปแบบไหนอยากให้แต่งหน้าลุคอะไร เทคนิคแบบไหนหรือแบบว่าอยากให้พี่เจมานี่แม่บ้านฉันเองไม่เป็นไรเธอ
แม่บ้านไม่หลับคนเดียวมีอยู่คนเดียวที่ไม่หลับ
ไม่ต้องสนใจ
บายแล้ว
นะ
ไม่บอก
ก็สามารถที่จะแบบว่าเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะที่ facebook.com/beautymouthsy นะคะ Subscribe เป็น Family เดียวกันได้ที่ youtube.com/beautymouthsy นะคะ และข้อมูลดีๆ อย่างนี้มีรวบรวมไว้ที่ www.beautymouthsy.com ค่ะ คลิปนี้มาดามเม้าท์และออโต้เจมและอีแม่บ้านข้างหลังนั้นนะคะ ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หมายเลข 13 นางสาวพรรวีศรีสยาม งามพิไล
ประเทศปอร์โตริโกส่งเข้าประกวดค่ะ ปอร์โตริโก
หมายเลข 14 นางสาวเจเจ
เวเนซุเอลาค่ะปอร์โตริโก
โคลัมเบีย
โอ้โห